สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็เข้าสวนก่อนไปทำงานเนาะ จอยมาสวนตั้งแต่ 7 โมงเช้าจ้ะนะ ก็มารดน้ำแต่เช้าจ้ะ แล้วก็จะตัดคะน้าเอาไปทำไอ้ข้าวขาหมูเพื่อนๆนะ คะน้าไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้แง่งคะน้าเพื่อนๆนะ หรือที่ว่ามันจะออกแขนงมาจากแขนงคะน้า เออ ไม่ใช่แง่ง เออ แขนงคะน้าจ้ะเพื่อนๆ จอยจะเอาไปทำไอ้ข้าวขาหมูจ้ะนะ เพราะคะน้าของจอย จอยก็กินเกือบหมดแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจอยจะพาดูดอกไม้ ดอกไม้ที่มันขึ้นเองแล้วก็ปลูกด้วยจ้ะนะ ก่อนที่ว่าจอยจะพาเข้าไปดูกล้ามะเขือแล้วก็กล้าพริกเนาะ แล้วก็จะให้ดูสตรอเบอรี่เพื่อนๆ ไปจ้ะ ไปดูด้วยกันเพื่อนๆเอ้ย นี่ ดอกเดซี่กำลังงามเพื่อนๆ เนี่ยกำลังเต็มเลย กำลังแบบบานนะจ๊ะนะ กำลังอยู่นี่แหละฮะ กำลังบานจ้ะเนี่ย ดอกเดซี่ นี่ ดอกเดซี่ในสวน ดอกชายอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆเนี่ย ชายหรือชายอะไรสักอย่าง ก็กำลังงามจ้ะเนี่ย จอยมาจอยเลยเอากรรไกรตัดหญ้าเนี่ยเพื่อนๆนะ ตัดทำความสะอาดแถวๆนี้ด้วย เพราะว่าหญ้ามันเริ่มออกดอกไง นี่ สวยนะเพื่อนๆเนาะ จอยจะดมว่ามีกลิ่นหอมไหม มันก็หอมกว่าดอกเดซี่อะจ้ะ ดอกเดซี่มันเหม็นเพื่อนๆ อันนี้ก็หอมกว่า ถึงว่าผึ้งมันชอบมาตอมมาอะไรประมาณนี้จ้ะ ถึงว่าผึ้งเขาชอบมาผสมเกสรมาไต่มาตอมดอกอันนี้ นี่ ก็อย่างที่จอยบอกไปหลายๆคลิปเนาะว่ามันไอ้นี่เพื่อนๆ มันก็สายตระกูลเดียวกับพวกกุ้ยช่ายอะจ้ะ นะ นี่ สวยดี ดอกไอ้ forget me not นี่ก็เริ่มร่วงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาก็เป็นเมล็ดแล้วเขาก็จะร่วงก็จะงอกงาม ไปดูดอกไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย อันนี้ก็เห็นไหมเนี่ย ที่จอยบอกเพื่อนๆว่ามันมีหลายสี สีขาว สีชมพู สีม่วงอะจ้ะนะ นี่สีขาว นี่สีชมพู อันนี้ก็สีม่วงจ้ะ นี่ดอกไม้ป่า อันนี้สีชมพูเห็นไหมนี่ นี่ รูบิน รูบินนะ รูพิน รูบินเขาเรียกเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยจ้ะ อันนี้สีชมพูนะเนี่ย ก็มีหลายดอกอยู่จ้ะเนี่ย อันนั้นก็ดอกสีม่วงจ้ะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ป่ะ เดี๋ยวจอยจะพาดูผักก่อน อันนี้ผลไม้จอย จอยเอาตะข่ายคลุมอย่างที่เห็นในคลิปก่อนๆนะจ๊ะ นี่เราจอยจะเก็บในนี้คะน้า นี่ที่เหลือหย่อมตรงนี้ หย่อมตรงนี้ก็จะเก็บไป แล้วก็ผักสลัดยังไม่ได้เก็บไปจ้ะ เยอะเกิน อันนี้กวางตุ้งจ้ะ กำลังออกดอก ส่วนตรงนี้ก็ตัดไปนิดนึงเมื่อเช้า นี่ ไปจ้ะ พาดูผักดูอะไรก่อน ดอกเดซี่เห็นไหม สวยไหม พอเขาขึ้นเยอะๆเขาก็ดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดูสวยงามดีจ้ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ผักเสี้ยนกำลังออกดอกแล้วเขาก็ร่วงก็ขึ้น โซนนี้ก็ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย ผักชีจ้ะ ดอกไอ้ป๊อปปี้กำลังมาแล้วจ้ะนะ กำลังมา นี่ก็คือผักสลัดหอมจ้ะ เริ่มแก่แล้วเพื่อนๆ เราต้องเก็บกิน เริ่มแก่เริ่มอะไรละ นี่แขนงผักคะน้าจอยจะเก็บไปจ้ะ อันนี้ก็มะเขือจ้ะ กล้ามะเขือ จะมีมะเขือยาว มะเขือตอแหล แล้วก็มะเขือเปราะลายคางกบจ้ะ แล้วก็พริกที่น้องออมสินให้มาก็เริ่มโต อันนี้พริกหยวกของจอยมันไม่ค่อยงามจ้ะ อันนี้ของน้องออมสินให้มาเนี่ย นี่นะ นี่ ที่น้องออมสินให้มา อันนี้ก็ของน้องออมสินจ้ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เริ่มงามจ้ะ มะเขือก็เริ่มออกดอกแล้วนะเพื่อนๆนะ มะเขือตอแหลเนี่ยเริ่มออกดอกแล้วจ้ะ จอยก็จะเด็ดใบตรงนี้เขาออกสักหน่อยเพื่อนๆ เพราะว่าปล่อยไว้เยอะมันพาเชื้อราขึ้นมากินผักจอยไงเพื่อนๆนะ ต้องเอาออกหน่อย นี่อันไหนที่มันแบบติดกับพื้นอะไรเงี้ยก็เด็ดๆหน่อยจ้ะ นี่อย่างเงี้ย นี่เริ่มออกดอกแล้วมะเขือ อันนี้คือมะเขือตอแหล พันธุ์สีขาวอะจ้ะ อันนี้ก็คือมะเขือยาว แล้วก็มะเขือตอแหล มะเขือลายคางกบนี่ไม่ค่อยรอดเพื่อนๆ นี่มะเขือลายคางกบนี่จะสีเหลืองจะต้นนี่เหลือง ส่วนนี้ก็คะน้าจ้ะ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเก็บไปเหมือนกัน นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันจ้ะ คะน้าเก็บไป กุ้ยช่ายก็ว่าจะเก็บไปเอาไปดองจ้ะนะ ส่วนนี้ก็ฟักทองจ้ะ ฟักทองของฝรั่งนี่แหละ แต่มันมันดีจ้ะ แต่ว่าเหนียวเหนียวเหมือนเลย เปลือกมันอะแข็งกว่าจะหั่นได้มีดหักไปหลายเล่มละ นี่จ้ะแล้วก็เพาะปลูก ตรงนี้จะให้มันเลื้อยไปทั่ว มันอยากเลื้อยไปไหนก็ให้มันเลื้อยไปจ้ะ อาร์ติโชกยังไม่ออกดอกเลย กุ้ย อันนี้ขึ้นช่ายไม่ใช่กุ้ยช่าย ขึ้นช่ายไทยจ้ะ ไป มุมนี้ มุมนี้ก็เห็นไหมนี่ คาวตองเนี่ยโหงาม งามมากคาวตอง กุ้ยช่ายจ้ะ นี่ก็กุ้ยช่าย ผักชีขึ้นช่าย มาดูในนี้นี่ไงที่จะย้ายจากดินเก่ามาใส่ดินใหม่เพื่อนๆ ต้นไม่งามเลยจ้ะ ไม่เป็นไรได้จะ กินเท่าที่มันได้กินนี่แหละนะเพื่อนๆนะ ส่วนนี้จ้ะ แมงลักจ้ะ โหระพา ผักชีใบเลื่อยงามงาม นี่ผักชีใบเลื่อย มันก็เหลืองนะจ๊ะส่วนนี้ก็ โหระพากับ แมงลักจ้ะ ส่วนนี้ก็กะเพรา มีก้ามกะเพราแมงลักโหระพาก็ว่ากันไปแตงกวาก็นี่เพาะตั้งเยอะก็นี่ขึ้นแค่สองต้น นี่ก็พริกหยวกจ้ะ พริกหยวกพริกหนุ่มอ่ะ ก็จะให้ดูนางเอกวันนี้ นู่นนะเพื่อนๆเอ้ยสตรอเบอรี่เห็นไหม เดี๋ยวจอยจะเก็บ นี่นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆ แดงละได้กินละ นี่ มีอยู่สามสี่ลูกที่แดง นี่ นี่อีก แดงเร็ว ผักบุ้งจอยก็ไม่งามจ้ะนะ เดี๋ยวเขาคงจะแตกขยายของเขาเองนั่นแหละเพื่อนๆ นี่ ไอ เขาเรียกอะไรนะ มะเขือกำลังออกดอกจ้ะนี่ดอกเขา นี่พริก นี่มะเขือจ้ะ มะเขือหยาดทิพย์จ้ะ นี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บชิมก่อนเพื่อนๆ หวานจ้ะ อร่อยจ้ะ ดูเชอรี่แล้วก็ไปตัดผักกันเพื่อนๆ เชอรี่ก็อุ้ยงามดก เห็นไหม มาคราวนั้นอ่ะจะมองไม่ชัดเนาะมาคราวนี้นะเห็นไหม ดกมาก นี่ ลูกเชอรี่จ้ะ ดกดก นู่น อันนี้ก็หักเอาเลยจ้ะ เด็ดเอาเลย หักเอาเลย จอยก็เล็มเก็บแขนงเอาเนาะช่วงนี้ ต้นก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆจ้ะ เพื่อนๆคงจะถามนะไม่เบื่อไง <laughs> กินแต่ผักคะน้าไม่เบื่อจ้ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ก็ไม่ได้กินไงเพื่อนๆเอ้ย เพราะว่ามันแพง ซื้อเขากำหนึ่ง 3-4 ต้นก็โอ้แพงมากเลย ตอนมีก็กินให้มันแบบเบื่อไปเลยจ้ะนะ นี่ ร้อนเพื่อนๆแดดนี่โหแบบ ยังไม่8 โมงเช้าเนี่ยโหแดดแบบอลังการมากเลย ร้อนซะแสบหน้า นี่จ้ะ ก้านใหญ่ๆอวบๆบางอันก็ นี่จ้ะ ได้ประมาณนี้ จะไปดองจ้ะเพื่อนๆ นี่ได้ขนาดได้กระต้าหนึ่งแล้วจ้ะนะ จะเอาไปดอง เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็แก่เนาะเสียดาย แล้วก็นำไปดัดแปลงเป็นกุ้ยช่ายดองจ้ะก็เหมือนกับหอมดองแหละเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณนี้นะ โอเคยังไงจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย